มันกัดได้นะ มันยืดคอมาได้นะ ขยันเดิน
ไม่มันรอคนโยนอาหารทำไมฟันมันน่ากลัวจัง
สวัสดีครับแจ็คจากเรื่องของยักษ์อ้วนนะครับ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้ว วันนี้จะพาไปไหน วันนี้จะพาไปจังหวัดอยุธยานะครับ จะไปทำอะไรยังไงอะไรที่ไหนยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับผมหลังจากขับรถมาได้ประมาณชั่วโมงเศษๆก็ถึงที่แล้วนะครับ ดูจากท้องฟ้าวันนี้ไม่มีฝนแน่นอนนะครับ ฟ้าสวยใสเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับ สถานที่ปลายทางของเรา วันนี้เราก็มาที่อยุธยา อำเภอภาชี ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะครับ ศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คนะครับ ลานจอดรถตรงข้ามก็มีนะครับ สำหรับถ้าที่จอดรถข้างในเต็ม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันนะครับ เมื่อกี้ได้ที่จอดรถละ วันนี้มาวันอาทิตย์ช่วง long weekend นะครับ 10 สิงหาก็คนจะเยอะหน่อยนึงนะครับ ลานจอดรถเต็มเลย นี่เรามาถึงตอน 10 โมงครึ่งนะครับ ที่นี่เปิดตั้งแต่ 8 โมงครึ่งแล้วนะครับ ถ้ามาเช้าก็น่าจะได้จอดลานด้านหน้านี่เลยทางเข้าเลย
Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad.
ผู้ใหญ่ 150 เด็กต่ำกว่า 140 50 บาท เดี๋ยว ขอบคุณครับ นี่ เข้ามาก็เจอน้ำตกก่อนเลย นั่งรถม้า300 บาท
พ่อ
หนูก็ใส่กระเป๋าเก็บไว้สิลูก เดี๋ยวเราดูแผนที่ก่อนว่าไปทางไหนก่อน สำหรับแผนที่นะครับผมจะแบ่งเป็น 3 โซนนะครับ โซนซ้ายมือ โซนตรงกลาง แล้วก็โซนด้านขวาสุดนะครับ โดยใช้ถนนเนี่ยเป็นตัวแบ่งนะครับในรูปเลยนะครับ ก็จะทำให้เราแบ่งและเดินได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องเดินวนไปวนมานะครับ และที่นี่ก็จะมีโชว์สัตว์อยู่ 3 ประเภทนะครับ ก็เลือกดูเวลาตามความเหมาะสมในตารางเวลาได้เลยครับ
ไอ้ตัวนี้ชอบไอ้ตัวนี้ชอบเย็นๆ
คุณย่า สีดำอ๋อไปอยู่ใกล้น้ำตกเลยตัวสีดำ ใกล้น้ำพุเลย แต่น้ำเขียว <laughs> แต่ก็ไม่ร้อนนะ มันมีร่มให้ตลอดเนี่ย ทางเดินมีแบบเป็นหลังคาเดินยาวๆไปเลย ร่มรื่น ฝั่งนี้มีแพนด้าแดง แพนด้าแดง น่ารักอะแม่ ดูดิ
หมี
แพนด้าแดง
เนี่ยเหรอ
ใช่
ติดแอร์ให้ด้วยนะจ๊ะ เขาติดแอร์ให้ด้วย
เดิน ก็แล้วก็ขยันเดินซะด้วยนะ
นั่นแต่อีกตัวหนึ่งนอนเหะ
ขยันเดิน ถ่ายรูปกับยีราฟ นกกระจอกเทศ แจกอาวุธแล้วแครอทกินไหม
ไม่ให้
กินไม่เป็น
มันกินไหมลองยื่นให้มันดูดิ
เราเอาอันเล็กๆเลย
เอาพ่อ
ไหนย่าลองย่าให้ดูสิ
อุ้ยใช่
น่ากลัว
นั่นคิดว่าไม่กินอ้าวกินได้ด้วย
เอาดิ
กินทั้งอันเลย
จับไปปลายอ่ะ
ไม่เอา
มาสองตัวแล้วตัวขาวด้วย
ให้ตัวขาวมั่ง
พ่อก็ให้เลย
สี่อันแล้วพอไปให้
ไอตัวนั้นไม่ทันกิน
ยีราฟมั่ง
ปาไปให้ยีราฟกันอ่ะหนูถือ ปาไปให้ยีราฟกัน
นี่ว่ะ มันนอนหัวมันห้อยอย่างเงี้ยพ่อ
เฮ้ยแอบดูมัน <laughs> ตัวอะไรวะนอนหัวห้อยตรงนี้ ถ่ายรูป มันคือตัวอะไรอะ
โคอาที
โคอาทีเหมือนโคอาล่าไหม โคอาทีอยู่สัตว์วงแรคคูนชนิดหนึ่ง
หงาย หงาย หงายตัวคว่ำตัว
ออกหากินเวลากลางวันแล้วทำไมกลางวันมันหลับอย่างนั้นล่ะ bush baby ยักษ์ เดี๋ยวไปดูมันสิ
เหมือนแมวผสมอะไรนะ
bush baby มันกินแมลงด้วย เขียวงำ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  ตามันเหมือนตัว meerkat เมื่อกี้เลย จุดสังเกตที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของกรงสัตว์ต่างๆ หรือบริเวณที่สัตว์อยู่เนี่ย สังเกตนะครับ จะไม่เห็นมูลสัตว์อยู่เลย เพราะว่าที่เนี่ยเขามีเจ้าหน้าที่จัดการดูแลเก็บกวาดอยู่ตลอดเวลาทำให้ที่นี่ค่อนข้างสะอาดมากๆเลยทีเดียวนะครับ รองเท้ามันน่ารักมาก ตอนนี้ให้อาหารแพะกัน เข้าไปเลย มาแล้วตามมาแล้วตัน <laughs> หนูนั่งก็ได้นะ <laughs> ตันดูตัวนี้น่ารักจังเลย ลงหลุมแล้ว โอ้ดูตัวนู้นกลาง ตัวใหญ่มากโอ้ยตัวนี้นอน
อ้วนมาก
อ้วนเลย
อ้วน
เพียบเลย
นอนยิ้มอยู่เนี่ย
อ๋อนี่บ่อจระเข้ อ๋อข้างๆตรงจระเข้ก็จะเป็นโซนนกต่างๆเลย นกกระตั้วนกมาคอเยอะแยะเลย
กินอาหารอย่างอร่อยอร่อย ยังไม่ทันทานเลย
อินทรีทอง นี่ไง อุ้ยดูเล็บมันคมมากเลยอะดูดิ แหลมมากเลยอะ
อินทรีทอง
มันหาวด้วย <laughs> นกง่วง
นกง่วง
ตัวใหญ่มากเลยนะ
ใช่
สิงโตตัวใหญ่มาก
พ่อมีปลาด้วย
ปลาซักเกอร์
ใหญ่มาก สิงโตมีสาม
โต ต่อจากเสือ เดี๋ยวมันต้องเดินวนกลับมา
ฮัลโหล
มันอิ่มแล้วอ่ะ
น่ารักว่าหมีตัวนี้ แล้วมือโยน มันจะ
มันยัดไม่ได้มันยัดไม่ได้เขาต้องให้มือที่เขาเปิดไว้ ซันมันเห็นซันมันจะกัดซันแล้ว
งัดจมูกนิดนึงชูคออ้าปากกว้าง ชูมือขึ้นมา รับ โอ้ยมือ โอ้โห เป็นยังไงมีไม่มีมาดูไปพร้อมๆกันเลยทีเดียว พร้อมแล้วโชว์ขึ้นมาจับปากจับลิ้นไอ้ ยะ เย้
<laughs>
ยกถาดได้เลยค่ะ
เรียบร้อยก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟแล้ว
ซื้อของเล่นดีกว่า
เหมือนกันเลยเหรอ เหมือน ฉันทำงานช้อนแบ่ง
ฉันก็หาเงินเองเหมือนกันฉันทำงาน
ช้อนแจก
ไม่ให้
ไม่ให้หรอก น้ำเขียวพ่อ
อ่ะเติมพลังเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จแล้วตรงหลังที่โชว์จระเข้นะก็ เลี้ยวซ้ายถัดมาก็จะมีนี่เลย เป็นฮิปโปโปเทมัส
ขาขึ้นไม่เท่าไหร่
เหนื่อยไหมแม่ นี่เขามีเก้าอี้ให้นั่งตลอด ขึ้นมาข้างบนนี้แล้วลมเย็นนะแม่
เย็น
ฮิปโป ตัวใหญ่มากเลย
ได้มันกินได้
นี่กรงคาปิบาร่านะครับ ไปแล้ว ต่อถ้ากินไม่หมดเดี๋ยวไปให้นู่น
ถ้ามันโผล่ขึ้นมาตรงนั้น
นั่นตัวนู้นตัวนู้น ซันซัน ตัวนู้นโผล่จากน้ำไปดูดิมันกินเปล่า ไม่ต้องยื่นไปเยอะนะเพราะลื่นแล้วหนูตกตรงกลางนะน้ำมันเป็นตะไคร่ กินเปล่า
มันกินของฉันด้วยเหรอพ่อดูดิ
กินเหมือนไม่อยากกินเลย
อย่าทิ้งขว้างนะ อย่านะกินเข้าไปกินเข้าไป
ให้ ย่อไป ตัวนี้กินเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้
ทำไม พ่อทำมันไม่กินเลยนะ
มันอิ่มด้วยมันง่วงด้วยเหรอ
ตาดู พอซันเอาไปให้มันหยุดเคี้ยวเลยอ่ะ
อ๋อทุกจุดการแสดงเขาจะมีอาหารอยู่ตรงที่จุดการแสดงด้วยเลย แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ข้างๆ
นะครับ สนจิตสนใจครับอยากจะรับชมนะครับการแสดงน้องช้างนะครับ ความสามารถนะครับ ความแสนรู้นะครับ ความน่ารักของน้องช้างนะครับ ในรอบนะครับเที่ยงครึ่งนะครับ เพียงครอบครัวนะครับครอบครัวละ
เที่ยงครึ่งนะครับคนโชว์ช้างคนเยอะมากเลย
200 บาทขอบคุณครับทางทีมงานนะครับยังมีภาพถ่ายให้ท่านด้วยนะครับ1ใบนะครับหรือท่านผู้ชมนะครับนำโทรศัพท์มือถือมนะครับจะถามด้วยก็ได้นะครับเชิญได้ครับติดต่อกับพนักงานแตกหรือไม่แตกครับ
เต็มมหัศจรรย์เลย
ฟัง เสียงครับ น้องนี่ครับลูกที่สองนะครับของน้องลาล่านะครับ แตกหรือไม่แตกครับ ฟัง เสียงครับ หรือไม่แตกครับฟัง เสียงครับ นะครับของน้องนะครับสามารถยกมือนะครับยกมือติดต่อกับกรรมการทางด้านแจกการสนามได้เลยนะครับช่วงนี้นะสองดาราน้องช้างวาดภาพก็ว่ากันไปนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาพบกับสาวสุดท้องน้องสุดท้ายครับ ครับนี่นะครับเสร็จสับสมบูรณ์นะครับเรียบร้อยทั้งสองเชือกแล้วนะครับครับขอเสียงปรบมือให้กับช้างไลสักครั้งนะครับขอบคุณ ขวัญใจสาวนักเรียนนะครับน้องพลายชมพูครับเข้าลูกนี้ชนะเลยเนาะ ถ้าไม่เข้าเสมอนะครับลูกสุดท้ายของน้องพลายชมพูแล้วครับพลายชมพู
โอ้ไม่เข้า
ให้น้องช้างลุกขึ้นนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณหนูคุณน้องท่านใดนะครับที่มาไม่ทันนะครับมาไม่ทันการแสดงน้องช้างในรอบเมื่อกี้ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับน้องช้างนะครับจะเปิดทำการแสดงนะครับรอบต่อไปนะครับในเวลาบ่าย
ซื้อกล้วยซันหยิบมาสองถัง อ่า เนี่ยสีเขียว
2 โมงครึ่งครับรอบต่อไปนะครับ
ยื่นเลย นู่นไปให้กับหอมแม่แบบ
ไปกันไหนแล้วค่ะ
หรือจะไปทานกับครอบครัวก็ได้มีหลายแบบนะครับ เชิญติดต่อกับเราพนักงานหน้าประตูกลางได้เลยนะครับ ครอบครัวนะครับครอบครัวละ200 บาททางทีมงานนะครับ จะมีภาพถ่าย
เห็นไหมก็เหมือนคนมาหยิบเลยใช่ป่ะ
หนึ่งใบนะครับ
เหมือนดิ มีกระทิงตัวใหญ่มากมีตัวเดียว
มันหาเขาหามาได้แค่ตัวเดียว
เห็นตัวเดียว
Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it? Been wondering what truly matters to me. I know for sure it's not a fancy degree. I'd like to do what I love, but what if I'm not good enough? Split personality, sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please?
ก็ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งมาดูโชว์เสือโชว์สิงโตต่อนะครับ นี่โชว์เสือ
ก่อนโอเคครับมารยาทที่ดีของน้องเสือ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า นี่นะครับสวัสดีน่ารักน่ารักครับอย่างน้องหรือยังจ้าหนูจ้า น้องกระทิงพร้อม Let's go.
โอเคครับรอบแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับสำหรับน้องกระถินอันนี้ไปต้องให้น้องกระถินนั้นเดินกลับอีกสักหนึ่งรอบ one more โอเคครับรอบแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียว
Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it? Been wondering what truly matters to me. I know for sure it's not a fancy degree. I like to do what I love, but what if I'm not good enough? Split personality, sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please? Life's all about balance, and real love takes practice. We know accidents happen, but my love's on purpose. Reciprocate the feeling, find peace beneath the surface. Everything's peachy. Everything's peachy. Split personality, sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please?